อันนี้สีอะไรคะ
แดงไม่ใช่ค่ะชมพู
ชมพูว้าวทำไมสวยจังเลย มีประกายมุกไหม
โอ้ย
ค่อยๆเช็ดออกค่ะ อ่า แล้วจะมากี่กี่ทุ่ม จะกลับมากี่ทุ่มคะ
เออ
ให้ปู่รอไหมเนี่ย
ห้า ห้าทุ่มค่ะ
ว้าหาทุ่มปู่นอนแล้ว
ปู่ก็ไม่ต้องรอได้ได้ค่ะ
เอาก็ปู่คิดถึงซีเนียร์ไหม
ให้ปู่ไปรับ
ไม่รู้จักไม่รู้จักบ้าน
เอา อย่ามาโกหกนะ
เออ